โอ้โห พี่ครับ ทำไมพี่แข็งแกร่งจังเลยครับ โอ้โห แต่ละคนโอเคนะวันนี้เราอยู่เกมที่เราจะต้องจำลองการเป็นนักกล้ามนะครับซึ่งจะต้องออกกำลังกายเพื่อให้เรากล้ามใหญ่แล้วไปต่อสู้กับคนอื่นคล้ายๆประมาณนี้เดี๋ยวลองตีนี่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 ไอ้จอยไอ้จอยไอ้จอยมึงเจอกูไอ้จอย เอ้ยเอ้ยอ้า ผมต้องออกกำลังกายก่อนนะอึ๊บ อึ๊บเอ้ยมันจะร้องทำไมวะ คนที่เขาออกกำลังกายเขาก็จะร้องนะครับ แรงไม่มีผมแรงไม่มีไป โอเคผมมีค่าพลัง100แล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเริ่มใหญ่ขึ้นครับผมจะไปสู้กับพวกที่มันคอยทำร้ายผมผมต้องเก่งขึ้นแน่ๆเลย ยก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  ว่าพี่กล้ามใหญ่เกินไปแล้วนะครับขอตีหนะครับ เลือดไม่ลดเลยครับ <laughs> พี่ทำอะไรผมเลยนะครับ พี่ครับขอตีหนะ <laughs> ตาย ตายนะเล่นใหม่เออผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เออตอนนี้มีคนกำลังออกกำลังกายอยู่นะเอ้ย ไอ้นี่ดูมันแห้งๆเว้ยแล้วน่าจะตีมันได้เว้ย เอาเปิดก่อนเปิดก่อนนะเปียบเปิดบอก <laughs> ตาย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  ตบตบตบ ตบตบเด็กตบเด็กอ่ะเด็กตบ <laughs> กูไหวแล้วกูไปสู้ก็ได้เว้ย ไป เชี่ยมันบอบแห้งแรงร้อยอย่างวะเออนี่ <laughs> ทีเดียวเลย สักวันกูจะโตเท่ามึงแล้วกูจะตบมึงให้ดูเอ้ยนอนไปแล้วเว้ย น่ากลัวชิบหายเลย พวกนี้ไม่น่ากลัวชิบหาย เอาแล้วเว้ยโอ้โหทุ่ม โอ้โห ดักหน้าดักหน้าดักหน้าวัยรุ่นก็เตะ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 เอายึดพื้นยึดพื้นยังไงยังไงตายยังไง พี่เบิ้มก็ ไม่เอ้ยพวกกล้ามใหญ่เนี่ยมันบอยมันนิสัยแย่ทุกคนแล้ววะพี่ครับออกกำลังกายสนุกไหมครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับ เจาะเจาะเจาะตูดเจาะเจาะเจาะขาเจาะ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 จะตายแล้ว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 เจาะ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 ตายแน่ตายตายแน่ตายแน่เจาะอะไร ขอฟิตร่างกายกันนะครับพี่นะอย่าทำผมเลยนะครับอ้าวควายควายเอ้ย ตบกูพี่ใหญ่ครับโอ้ผมอยู่ใต้พี่ใหญ่นะครับผมขออาศัยพี่ออกกำลังกายนิดนึงนะครับ นี่ผมเล็กๆอยู่ใต้ไข่ไปนะ <laughs> ผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ้าว โอ้ยใครวะเนี่ยโอ้โห มึงใหญ่จังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะครับพี่อย่าทำร้ายผมเลยนะครับว้า แม่งเอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย แล้วกูจะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกายวะเนี่ยตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วกับไอ้ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มตัวนี้เว้ยมันออกอาละวาดซะผมแบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยผมจะเติมเป็นคูณ2นะครับในการออกกำลังกายให้เร็วขึ้น เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้เชี่ยจ่อยนี่มึงมาทำอะไรกูวะไอ้สัตว์โอเคปีนคูณ2โอ้ ไอตัวใหญ่นี่ทำไมมันหลังควานจังวะได้โปรดจะทำอะไรผมเลยนะครับเราใช้โอกาสนี้ครับออกกำลังกาย คูณ2เห็นเด็กเกิดใหม่แล้วมันทนไม่ไหว ผัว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  <laughs> ตายคู่ เหี้ยกูไม่ได้ไปไหนแน่วันนี้ กูคงไม่กล้ามใหญ่กับเขาแน่ๆเลยอุ้ยผมยึดพื้นได้แล้วนะครับ ยึดพื้นได้แล้ว ผมว่าผมใส่เป็นคูณ2ไปด้วยดีกว่านะครับเวลาเรายึดพื้นเนี่ยเราจะได้สเตนคูณ2นะครับจัดไปเลย ยึดไปยึดพื้นยึดนี่ เดี๋ยวเราจะเอาให้ประมาณสัก1,000นะครับ การฝึกฝนร่างกายยังไม่หยุดหย่อนนั้นจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น โอ้ตรงนั้นต่อสู้กัน โอ้ขอแจมหน่อยดีกว่าโอ้ตอนนี้ผมโตขึ้นมาแล้วนะทำอะไรเด็กทำอะไรเด็กรังแกเด็กรังแกเด็กเลย <laughs> ตายคู่รังแกเด็กเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมจะถึง1,000แล้วนะครับสำหรับค่าพลังของผม นี่ครับ 1,000 แล้ว เอาละต่อไปเราจะออกไปแบบจัดการแล้ว ออกไปผจญภัยแล้วเฮ้ย เราถึงเวลาตบเด็กแล้วเว้ย ผัวสู้เหรอน้องฮะออกกำลังกายเหรอ ผัว <laughs> ตบเด็กสนุกจริงๆ ไปไหนจะไปไหน ไปออกกำลังกายในน้ำใครพาทำ <laughs> ฮะมานั่งออกกำลังกายเลยตรงนี้ อะไรเกิดใหม่เหรอ จะไปไหนพี่ไม่ปล่อยน้องหรอกนะฮะหยุดแล้วนะ <laughs> สนุกจริง มันจะมีที่ยกน้ำหนักแบบนี้ด้วยนะครับนอนยกนะครับโอเคลองนอนยกโอ้โหโคตรใจ โคตรใจเลย โอ้ฉันว่านายดูเหนื่อยๆนะเพื่อนนะ ช่วยหน่อยไหม <laughs> ช่วยหน่อยไหม ช่วยหน่อยไหมล่ะไอ้ สู้มันไม่ได้วะ ขอยกอันใหญ่หน่อยละนี่ โอเคตอนนี้เรายกถึงค่าพลัง 2,000 แล้วนะครับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นพอประมาณเลยเดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจดูแถวนี้ว่ามันมีอะไรอีกไหมนอกจากการยกน้ำหนักหรือว่าที่อื่นมีอะไรอีกไหมนะครับตอนนี้ stat ของผมเป็นประมาณนี้นะครับ strength อยู่ที่ 2,000 speed อยู่ที่ 10 ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรโหตัวนี้เป็นอีกที่นึงนะครับสำหรับคนตัวใหญ่นะมานี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมดีกว่าเราไม่เหมาะที่อยู่ที่นี่นะ นี่ครับคนนี้นะครับผมใจออกกำลังกายดีมากดีมากน้องดีมากน้องพี่มาดูเฉยครับพี่มาดูเฉยครับพี่ไม่ทำอะไรครับอุ้ยยุงเกาะหลัง <laughs> เดี๋ยวเราลองดูลู่วิ่งนะครับว่าลู่วิ่งเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะอ๋อตัวนี้เป็นการฝึกการวิ่งนะครับซึ่งจะทำให้เรามีค่า speed นี่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะก็จะทำให้เราเดินเร็วขึ้นนั่นเอง speed ตัวนี้จะใช้เวลาในการเพิ่มหน่อยนะครับเพราะว่าจะเพิ่มแค่ทีละนิดเท่านั้นนะครับไม่ได้เพิ่มเยอะมากแต่ถ้าเราวิ่งบนลู่วิ่งนี้นานๆเนี่ยก็น่าจะเพิ่มเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยตัวนี้ใครอะไรเนี่ย ตัวนี้เหมือนจะมีคนเชิญไปเหรอ เชิญอะไรอะรุ่นพี่มาแล้วน้อง <laughs> รุ่นพี่มาแล้วน้อง พวกน้องทำอะไรกันโอ้โอ้โอ้ครับโอ้รุ่นใหญ่ <laughs> โอ้ โอ้ฉันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าโอ้นายเปิดศึกก่อนเหรอนายจะเปิดศึกกับฉันเหรอ พัว <laughs> เปิดศึกเหรอฮะ <laughs> งองอีก <laughs> โอ้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยมา โอ้ยทำไมต้องเป็นกูเลยวะโอ้เหมือนนายจะตั้งใจออกกำลังกายมานะเพื่อนนะ พัว พัวพัวพัว <laughs> เย้ย กูโดนเหล็กละแกกูโดนเหล็กละแก โดนเหล็กละแกครับ ผมก็กล้ามใหญ่กำยำขึ้นมากเลยนะครับผมเลยว่าวันนี้ผมร่างกายกำยำมากครับออกกำลังกายต่อดีกว่า ต่อไปนี้นะครับเราจะออกกำลังกายให้ถึง 10,000 strength นะครับหรือว่า 10,000 ค่าพลังของเรานั่นเอง เหมือนสถานที่นี้จะเป็นสถานที่แรกนะครับที่เรามาฝึกตัวนะครับหรือว่ามาออกกำลังกายที่นี่ให้ตัวเองเก่งขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราตัวใหญ่กว่านี้เราค่อยไปอีกที่นึงนะครับ โอ้ตอนนี้ผมคิดว่าผมมี skill แล้วด้วย กระทืบเท้า นี่โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ผมออกกำลังกายจนมี skill แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปที่เกาะแห่งนู้นนะครับเพื่อที่จะฝึกฝนร่างกายให้เติบโตขึ้นกว่านี้อีกตอนนี้ผมตัวโตมากเลยนะครับเกือบเท่ากับต้นมะพร้าวนะครับนี่ครับความสูงครึ่งต้นมะพร้าวแล้วเดี๋ยวจะเดินไปออกกำลังกายข้างหน้านี้นะครับซึ่งจะเป็นพวกตัวใหญ่เขาออกกำลังกายกันซึ่งผมก็น่าจะตัวใหญ่พอแล้วมั้งโอ้โห อลังการจริงๆเลยที่เนี่ยหูตัวใหญ่สัสๆเลยเชี่ยแต่หัวมึงเล็กมาก <laughs> โคตรเบื่อเลยสัตว์ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะขึ้นเตียงนี้นะครับ ผมขึ้นได้หรือเปล่าโอ้ขึ้นได้โอ้โห ออกกำลังกายนี่เดี๋ยวเราจะลองออกกำลังกายไปเรื่อยๆเพราะว่าดูเหมือนว่าจะออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนี่ยจะปลดล็อก skill หรือว่าท่าทางต่างๆในการออกกำลังกายไปเรื่อยๆด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นอีก 4,000 แล้วนะครับอย่างที่เราบอกครับเอาให้ถึง 10,000 ให้ได้วันนี้ดูเหมือนว่าเราจะปรับความสูงได้ใช่ปะ10ปะเหลือ10ปะ โอ้เหมือนเราจะปรับความใหญ่ของเราได้นะครับเขาปรับได้ปะ1โอ้โอ้โห ยกเจ้าสิ่งนี้ โอ้ มึงยกมันหรือมันยกมึงวะเนี่ย ตัวนี้คือปรับความใหญ่ได้นะครับอ๋อสามารถปรับความใหญ่ได้เดี๋ยวลองใหญ่ๆดิแบบ big big เลย big big เลยอ่ะ big big 10ดิ10 10ไอ้ สูงสุดได้ 8.52 นะครับเอาให้ถึง 10,000 ให้ได้ค่าพลังของผมอยู่ที่ 5,000 แล้วนะครับ หรือว่าค่าความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ 5,000 แล้วจะเรียกอะไรดีวะพลังกล้าม 5,000 แล้วโอ้เย่ตอนนี้เราออกกำลังกายจนจะถึง 6,000 แล้วนะครับเราสามารถที่จะซิทอัพได้แล้วนะครับผมเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับนอกจากยึดพื้น โอ้ ออกกำลังกายกันไปอยู่ไปหยดแล้วนี่เป็นใครล่ะเนี่ยเอาเฮ้ยกูไม่ปลอดภัยกูรู้สึกไม่ปลอดภัยกูไปก่อนละ <laughs> ผมไม่อยากมีเรื่องครับผมไม่อยากมีเรื่องครับไม่อยากมีเรื่อง คนนี้เป็นไง คนนี้เป็นไงชักกระเดวกระเดวแล้วคนนี้ล่ะเป็นไงฮะ วิ่งไปไหน เอ้ากูสู้กูทำไมกูสู้ไม่ได้วะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ก็ต้องกระทืบ กระทืบกระทืบ <laughs> ดับโอ้โหโอ้โห มึงกระโดดกระแทกกันเลยอย่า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 ครับ ตูม ไอ้เหี้ยนึกมาจากไหนวะ ฮ่า อ้าว ตาย ตายหมดตายหมดบอกเลยตายหมดโหตัวใหญ่มากครับคนนี้ตัวใหญ่มากโอ้ไอ้นี่มันหลายจังวะ อย่า อ้า เฮ้ย หยุดสักทีสิหยุดทำอย่างนี้สักทีสิคนเขาจะออกกำลังกายเฮ้ยไปไกลๆทุกคนไล่กันไล่ประท้วงประท้วงกันมันออกไปจากที่นี่ อ้า โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องออกกันแล้วกำลังกายเนี่ยสัตว์ออกเกมนี่แหละ ตอนนี้ผมมีเพชร100แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม skin ดูนะใช้100เพชรนะครับในการสุ่มกันว่าเราจะได้อะไรนะครับเป็นเอฟเฟกต์ในการออกกำลังกายนะครับ โอ้อยากได้แตงโมจังเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเพลงเอ้ยสวยสวยบูสลามบูสลามเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับตัวนี้คืออะไรโอ้โอ้ นี่ครับที่ออกกำลังกายเราก็จะมีแสงออร่าออกมาแบบนี้นะครับ รู้สึกว่ามีกำลังใจในการออกกำลังกายมากขึ้น นี่นะครับถึง 8,000 แล้วนะครับเหลืออีก 2,000 ถึง 10,000 พอครบ 10,000 นะครับเราจะ rebirth 1ครั้งก็คือเกิดใหม่1ครั้งนั่นเองเริ่มจากศูนย์นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า Desert Island ข้างหน้าของเราเนี่ยมันคือสถานที่อะไรนะครับเพราะว่ามันใช้แค่ rebirth 1 rebirth นะครับก็สามารถเข้าได้ลองดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ใกล้จะถึง 10,000 แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้ถึง 10,000 แล้วนะครับเดี๋ยวเรา rebirth กันเลยดีกว่านะครับ ใช้ 10,000 strength ในการ rebirth แล้วเราจะกลับไปเป็นตัวผอมเหมือนเดิม
จ่อยคุณเนมกับมาเดียว
อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูตรงนู้นดูการ rebirth หนึ่งครั้งนะครับจะได้เพชรมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใน Desert Island นี้ดูว่าพอ rebirth แล้ว ข้างในนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้โห มีที่ออกกำลังกายใหม่นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่คนออกกำลังกายมาไม่เยอะนะครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่ต้องมีค่าพลังถึง 10,000 เลยนะครับเราออกกำลังกายได้ไหมเนี่ยขอลองดูหน่อย ตัวนี้เขาบอกอุ้ยออกกำลังกายได้ โอ้ได้เยอะมากครับนี่ครับได้ทีละ200เลยนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครที่มี map อะไรแนะนำก็สามารถแนะนำไว้ด้านล่างเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ